อย่าเพิ่งเรียนกับผมถ้าคุณยังไม่ได้ยินคำพูดของคนคนนี้นะครับมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่มาเรียนเจอตัวกับผมนะครับแล้วก็เขาจะมาพูดให้คุณฟังว่าหลังจากเรียนกับผมไปแล้วเป็นยังไงบ้างเพื่อใครก็ตามที่คุณลังเลอยู่ว่าเรียนกับเควินจะ work ไหมจะดีไหมเป็นยังไงบ้างและสิ่งสำคัญคือไม่ต้องเชื่อคำที่ผมพูดแต่ผมจะให้คุณไปฟังคนที่มาเรียนจากผมจริงๆครับผม
ครับผมชื่อโฟกนะครับก็ตอนนี้ทำช่องเกี่ยวกับประกันอยู่ครับมาเรียนกับครูเควินเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วครับแล้ววันนี้ก็อัปเดตเนื้อหาความรู้อีกรอบหนึ่งครับ
อ่าแล้วตอนตอนแรกที่มาเรียนเนี่ยคือไม่กล้าออกกล้องเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่การมาเริ่มเล่นโดยออกกล้องเลยเนี่ยอันนี้ห่างไกลจากตัวเองมากแต่ว่าพอได้มาเรียนแล้วก็เออมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ
อ้อ เพราะตอนแรกพี่คิดเลยใช่ไหมครับว่าแบบทำไม่ได้หรือมีไหมครับ
ครับ มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ตัวเราเลยครับเรารู้สึกว่าเราเห็นคนอื่นทำเราก็รู้สึกว่าเออเขาก็คงเก่งทางด้านนั้นแหละ
อาๆๆยังยังไง อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เราเราก็คิดหาวิธีทางเลี่ยงมาตลอดไปเขียนบ้างไปลงเป็นภาพบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าวิดีโออยู่แล้ว
อาเข้าใจ
ครับผมอืม
แล้วแล้วพอมาเรียนกับผมแล้วสามารถออกหน้ากล้องได้ไหมหรือเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้เลยเพราะว่าครูเควินก็คือจับมือทำ
แล้วเรื่องการคิดคอนเทนต์ล่ะครับตอนตอนแรกมีกังวลไหมครับว่าจะคิดคอนเทนต์ไม่ได้หรืออะไร
ตอนแรกก็อยากจะทำให้มันดีไปหมดทุกอย่างครับเราก็กังวลไปหมดว่าคำยังไงพูดยังไงแต่พอได้มาเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออสำคัญที่สุดเลยก็คือเริ่มทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาปรับทีหลัง
ครับผม
ครับผม
ซึ่งซึ่งตอนแรกพี่กลัวว่าจะคิดคอนเทนต์ไม่ได้แต่พอวันที่เรามาเจอกันอะในวันนั้นเราสามารถคิดได้เป็นแบบยี่สิบสามสิบอันเลยถูกไหมครับผม
อาใช่เพราะว่าบางทีเราเราก็รู้สึกว่าเออหัวข้อแค่นี้มันจะทำเป็นคอนเทนต์ได้เหรอมันจะสั้นไปไหมหรืออะไรยังไงแต่ว่าอะพอมาคุยมาปรึกษากันก็ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็คิดในลักษณะที่ว่าเออคนอื่นอยากรู้อะไรก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้หมดอะครับ
อืม แล้วพอวันนี้เรียนไปแล้วครับที่มาอัปเดตเนื้อหากันเป็นยังไงบ้างครับเนื้อหาวันนี้
ก็ดีครับประทับใจที่ว่าเออครูเควินก็ยังแบบสอบถามเนาะเราทำไปแล้วเราก็อาจจะติดปัญหาด้วยเรื่องเวลาในช่วงแรกที่ว่ายังไม่ได้เริ่มเท่าที่ควรครับแต่หลังจากวันนี้เนี่ยคิดว่าเราได้ความรู้ได้เนื้อหาเพิ่มเติมไปเนี่ยอันเนี้ยคิดว่าเป็นประโยชน์มากแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปเริ่มทำ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ครับพี่โฟกอย่างหนึ่งที่เขากังวลมากคือเรียนแล้วอะคนที่สอนเขาอะจะทิ้งเขาหรือเปล่า
อ๋อ
นึกนึกออกไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เคยเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับแบบกังวล
มีครับที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ก็เข้าใจครับเพราะว่าบางทีเราเราก็ไม่มีเวลาเองแต่ว่าอันเนี้ยครูเควินก็สอบถามเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างแล้วติดอะไรตรงไหนแล้วอย่างวันนี้ก็คือมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ความรู้กลับไปเยอะแยะเลยครับ
ครับผมแล้วถ้าถ้ามีคนที่ลังเลอยู่ว่าจะเรียนดีไหมเนี่ยพี่เรียนกับผมดีไหมพี่อยากบอกเขาว่าอะไรครับ
ก็ถ้าเราอยากได้ทางลัดอะครับโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาหาวิธีของตัวเองครับผมก็แนะนำว่าก็ต้องมีการลงทุนนะครับในช่วงแรกครับแล้วพอเราเริ่มทำเป็นแล้วเนี่ยอะไรมันก็จะง่ายไปหมดครับ
แล้วเหมือนที่พี่มาทำออนไลน์เนี่ยก็คือด้วยเรื่องลูกด้วยถูกไหมครับที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเพื่อเขา
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามีคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกันนะครับแล้วเขาลังเลว่าเอ๊ะเขาอยากจะเข้ามาทำออนไลน์ดีไหมเพื่อ support อนาคตของเขาอนาคตของลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พี่อยากบอกว่ายังไงบ้างครับ
ก็ผมว่ายุคนี้มันเป็นยุคของออนไลน์อยู่แล้วครับ คือจะทำธุรกิจอะไรถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องออนไลน์เนี่ยผมว่ามันไปได้รอดยากครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของการเข้าถึงคนหมู่มากด้วย คือออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะส่งไปหาคนที่แบบเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราได้ได้เยอะแยะเลยเทียบกับการทำออฟไลน์ซึ่งเราอาจจะไปคุยได้แค่ไม่กี่คนนะครับเป็นเครื่องมือทุ่นแรงที่ที่ดีมากแล้วก็เป็นโอกาสด้วยครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเพราะว่าเราก็แค่มีมือถือเนาะ แล้วเราก็อัด